กระจับเมืองเหน่อนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าเนาะ นี่คือฝักกระจับนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลย ฝักกระจับอยู่ใต้น้ำนะครับ ฝักนี้ใหญ่มากนะครับ ยังไม่แก่ เทียบกับมือเลยอะหยิบให้ดูนะครับ นี่ ใหญ่นะครับ ต้นนี้มีสองฝักนะครับ ฝักใหญ่กับฝักเล็กนะครับ ใบต้นกระจับมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยนิ่มๆ ตรงโคนก้านนะครับ มีเสียมตาลไหม้ผสมอยู่นะครับ ส่วนรากฝอย อย่างที่เห็นเลย ฟูๆคล้ายสาหร่ายนะครับ กระจับเป็นพืชน้ำที่มันแตกแขนงไวนะครับ แตกไวนะครับ ทำให้มันเป็นพืชน้ำที่ ขยายพันธุ์ไวนะครับ สามารถปลูกได้ทั้งน้ำลึกและน้ำตื้นนะครับ อันนี้ในคูนะครับคูน้ำปลูกได้นะครับ น้ำลึกแค่เมตรกว่าเองนะครับ ส่วนน้ำลึก อยู่ตรงไหน นี่เลย น้ำลึกนะครับ เราปลูกไว้ในสระลึกประมาณ5 เมตรกว่านะครับ ปลูกได้เหมือนกันนะครับ เต็มสระเลย